คือเราเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด พอหลังจากนั้นเนี่ยเข้ามาสู่กีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ฝึกซ้อมมาเรื่อยๆนะครับผมจนมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ประเทศไทยเนี่ยถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับในปี สองพันหนึ่ง พอมาปี สองพันสี่ สองพันสี่ เนี่ยเป็นแชมป์สามสมัยของประเทศไทยแล้วก็มีประเทศหนึ่งก็คือประเทศอังกฤษเนี่ยสมาคมก็ส่งหนังสือเชิญมาเราก็เลยเอาใบเชิญเนี้ยเดินขึ้นไปหาท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตท่านดอกเตอร์อาทิตย์อุไรรัตน์ก็เลยบอกว่าเนี่ยครับมีเนี่ยคนเขาเชิญมาเป็นอย่างนี้ พูดเสร็จไม่พอเสร็จปุ๊บท่านก็บอกว่า เอาเลยไปเลยเอาเลยไปเลย เราก็นั่งคิดในใจว่าท่านคิดหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วท่านคิดตั้งแต่เราเล่าไปแล้วคือวิสัยทัศน์ของท่านที่มองไปถึงความก้าวหน้าว่ากีฬาชนิดนี้มันดียังไงมันเป็นยังไงหลังจากนั้นก็คือเป็นทีมไทยทีมแรกที่ไปถึงประเทศอังกฤษซึ่งก็มีทีมหลายประเทศเข้าร่วมแล้วก็ไม่รู้อีท่าไหนก็ชนะได้แชมป์อันดับหนึ่งเมื่อกลับมาแทนที่ทุกคนจะดีใจท่านจะดีใจด้วยแต่ท่านกลับถามว่าชนะมาแล้วเนี่ย แล้วมันได้อะไร มันควรที่จะคืนอะไรให้กับสังคมมันควรที่จะก้าวต่อยังไงทำให้เราอึ้งไปอีกนิดนึงแล้วเราก็เออหลังจากนั้นพอปี สองพันห้า ท่านให้จัดแข่งขันเกิดขึ้นเพื่อให้เป็นแบบอย่างในประเทศว่ากีฬาชนิดเนี่ยที่ถูกต้องในเรื่องของสปิริตเนี่ยมันควรเป็นยังไงก็เลยเริ่มทำเกิดขึ้นเริ่มมีการแข่งขันของตัวเองเกิดขึ้นเริ่มจัดค่อยๆเปลี่ยนความคิดเชียร์ลีดดิ้งในประเทศไทยหลายๆทีมทีละนิดทีละนิดทีละนิด แล้วก็ประสบความสำเร็จจนเป็นสมาคมเป็นสหพันธ์เกิดขึ้นแล้วก็สร้างจนปัจจุบันก็คือเราก็เป็นแชมป์โลกในการแข่งขันที่ประเทศฮ่องกงได้สองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินกลับมาประเทศไทยนั่นก็คือความสำเร็จที่ส่งต่อเนื่องยาวมานานจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับผม
R S U P C T U C G.
ตอนนี้นะครับผมก็รับหน้าที่ในการดูแลทีมเชียร์ลีดดิ้งทีมมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับมีหน้าที่ในการเป็นโค้ชเทคนิคนะครับโค้ชเทคนิคก็คือหมายถึงว่าในเรื่องของการฝึกซ้อมก็ดีการทำท่าต่างๆก็ดีอย่างเงี้ยจะเป็นคนคิดท่าต่างๆเพื่อทำการแข่งขันนั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าตัวของผมเองเนี่ยเป็นคณะกรรมการนะครับของสหพันธ์กีฬาเชียร์ลีดดิ้งประจำประเทศไทยแล้วก็สมาคมเชียร์ลีดดิ้งแห่งประเทศไทยนั่นเองก็มีหน้าที่ ในการผลักดันกีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยให้ไปสู่ความเป็นสากลหรือความเป็นกีฬาอย่างเต็มตัวนั่นเองครับผมก็จะมีการจัดแข่งทำแคมป์เชียร์ลีดดิ้งต่างๆรวมไปถึงการให้ความรู้องค์ประกอบต่างๆนะครับของกีฬาชนิดนี้เพื่อให้เกิดเป็นรูปแบบสากลมากขึ้นนั่นเองครับผม จุดเริ่มต้นของตัวผมเองเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นเหมือนบุคคลทั่วไปที่เข้ามามหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองครับ ก็จะมีการรับน้องเกิดขึ้นซึ่งในการรับน้องเนี่ยพี่ๆทุกคนเนี่ยจะเอาน้องๆเนี่ยให้มาเต้นบ้าๆบอๆต่างๆเนี่ยกับ กับน้องพี่ๆที่คณะไอเราเนี่ยก็เป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วนะครับออกไปเต้นข้างหน้ากันเลยนะคราวนี้เมื่อไปเต้นแล้วเนี่ยก็เหมือนแบบได้สนิทกับพี่ๆเขาก็จะมีพี่กลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาทำลีดคณะนะฮะก็ลีดมือนี่แหละเมื่อทำมากขึ้นเนี่ยก็ก็เลยเอ้ย โอ๊ตแกน่าจะเป็นคนที่ชอบเต้นก็เลยดึงตัวมาเป็นลีดมือของเขาเนี่ยจะเป็นลีดประเภทแบบว่าลีดมือแต่มีการเต้นไปด้วยพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัยรังสิตไปแข่งเชียร์ลีดมือ ปรากฏว่ามีการโชว์ของทีมเชียร์ลีดดิ้งของมหาวิทยาลัยหนึ่ง เป็นการต่อตัวตีลังกาโยนตัว ซึ่งเรากำลังเต้นลีดมือเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะ กีฬาชนิดนี้เนี่ยทำไมมันถึงดึงดูดคนดูได้เยอะ แล้วรู้สึกแบบว่าเออเป็นกีฬาที่ท้าทายกับวัยรุ่นพี่ที่คุมเราก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวปีหน้าเราจะไปแข่งสนามเนี้ยไปทำแบบนี้อ่ะโอเคงั้นก็เปลี่ยนแนวก็เริ่มทำกีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยเกิดขึ้น ถ้าพูดถึงเนี่ยหลายคนอาจจะยังสับสนครับว่าไอ้เชียร์ลีดเดอร์กับเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยมันคืออะไร คำว่าเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยก็คือผู้นำเชียร์อย่างในประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างสาม สามประเภทเนี่ยใหญ่ๆเลยคืออันแรกเนี่ยก็คือเป็นคนเดียวอย่างเห็นพี่ถั่วและเนี่ยชอบไปยืนอยู่หน้าสแตนเนี่ยเนี่ยก็คือเชียร์ลีดเดอร์เหมือนกันเป็นผู้นำเชียร์อันที่สองเนี่ยคือลีดมือนะครับลีดมือในประเทศไทยเนี่ยก็พูดถึงมาเข้าเจ็ดสิบปีแล้วมั้งครับอันที่สามเนี่ยพวกเชียร์ลีดดิ้งเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยก็คือผู้นำเชียร์แต่เชียร์ลีดดิ้งเนี่ยเป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่นำเป็นกีฬาศาสตร์ใหม่เป็นการยุบรวมของกีฬาหลายๆแขนงเข้ามามีการใช้เพลงให้ความรู้สึกแบบคึกคื้นมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เกิดมาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าปีนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็จะมีการต่อตัวตีลังกาเชียร์ลีดเดอร์ก็คือบุคคลเชียร์ลีดดิ้งก็คือประเภทของกีฬาชนิดหนึ่งนั่นเองครับผม
Come on, superstar, let's go. Baby, I'm a superstar.
กีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยจะใช้คนทั้งหมดเนี่ยแปดถึงสิบหกคนด้วยกันสิบหกคนมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปสิบหกคนในการเต้นทำให้การเต้นมีอะไรที่ดูดีแล้วก็มากกว่าการแปรโซนต่างๆนะครับกลุ่มการโยนตัวเยอะกว่าสิบหกคนจึงเป็นตัวเลขที่พอเหมาะพอเจาะกับการแข่งขันได้กีฬาเชียร์ลีดดิ้งนะครับแบ่งเรื่องแรกก็คือในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ของเขาสามตำแหน่งใหญ่ๆคือตัว top ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่อยู่ข้างบนอันที่สองเนี่ยคือ base base จะเป็นฐานที่รับน้ำหนักอันที่สามเนี่ยจะมีหรือไม่มีเนี่ยแล้วแต่ความชำนาญเราเรียกว่า spotter จะคอยปกป้องหัวคอหลังเช่นมีการโยนตัวเกิดขึ้นจะมีตัวหลังอยู่เพราะเขาจะดูในเรื่องหัวคอแล้วก็หลังนะครับซึ่งจะเป็นศูนย์รวมของเส้นประสาททั้งหมดส่วนในเรื่องของตำแหน่งของการทำงานก็จะมีฐานแล้วก็จะมีฐานชั้นสองแล้วก็มีตัว top สูงสุดก็จะเป็นสามชั้นในเรื่องของความสำคัญของแต่ละตำแหน่งเนี่ยคงคงตอบได้ตรงๆเลยครับว่าสำคัญทุกตำแหน่งการแข่งขันเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยคือการใช้ทีมเวิร์กให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ทีมเวิร์กของแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีการทำหน้าที่ที่สอดคล้องกันแล้วก็ดึง ประสิทธิภาพประสิทธิผลให้ออกมามากที่สุด แล้วก็ทำแต้มมากที่สุด ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของโค้ชว่าจะเลือกใช้เขายังไงมากกว่าครับผมก็คืออย่างฐานเนี้ยเป็นเรื่องปกติ ต้องค่อนข้างที่จะบึกบึนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยจะถูกกดลงที่ตัวเขา เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเรียนรู้ทักษะในเรื่องของการใช้ weight training ให้เป็นประโยชน์ นั่นคือต้องสร้างกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ให้เกิดขึ้นเพื่อรองรับประกอบกับทักษะการส่งตัวของผู้หญิงขึ้นไป ส่วนฐานสองเป็นตัวหนึ่งที่ใช้มือให้เป็นประโยชน์ ก็คือเหนี่ยวรั้งเหมือนสไปเดอร์แมนจับกอดยอดส่งมายังไงจะผิดจะเบี้ยวจะอะไรกอดจับได้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็ต้องใช้ส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเป็นตัวหนึ่งในการเหนี่ยวรั้งให้ยอดที่อยู่บนสุดเนี่ยอยู่กับเรา ตัวที่อยู่บนสุดเป็นตัวหนึ่งที่แสดงคุณค่าของความยาก เช่น ขึ้นไปตรงๆเนี่ยมันง่ายไป ก็บิดซะสองรอบขึ้นไปโยนหมุนติ้วติ้วติ้วขึ้นไปอย่างเงี้ยก็จะได้คะแนนที่เรียก เพราะฉะนั้นยอดเนี่ยฝากชีวิตไว้กับฐาน จะโยนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องตกโดนฐาน ถ้าเจ็บฐานยังไงก็ต้องรับให้ตกโดนตัวไว้ก่อน เพราะฉะนั้นนี่คือความเชื่อใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นตัวยอดเนี่ยจึงเป็นตัวทำแต้ม แล้วก็ที่สำคัญคือต้องค่อนข้างจะมีน้ำหนักเบา อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เขาเรียกว่าฐานเทคนิค ก็คือเป็นตัวส่งส่งตัวยอดขึ้นไปสี่ตำแหน่งใหญ่ๆในการทำงานร่วมกันนะครับ ก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
We know the game, game.
ต้องบอกเลยว่ากีฬาชนิดนี้เกิดขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยกว่าปี ท่าต่างๆเนี่ยมันจะซ้ำๆกัน แต่ที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยคือ transition การต่อจากท่านี้ไปอีกท่านึงเนี่ยระหว่างกลางเนี่ยอันนี้จะเปลี่ยนอยู่ตลอด จะทำยังไงที่กรรมการคาด ไม่ถึง แล้วก็รู้สึกว่ามันมีระดับความยากเกิดขึ้นกับเขา เร็วฉับไวดูแล้วแบบว่าเออแปลกตา พอตอนนี้เราโตจนถึงจุดจุดหนึ่งเป็นถึงแชมป์โลก เพราะนั้นเราก็ต้องคิดคิดอะไรที่มันเหนือกว่าชาวบ้านเขา คิดที่มันเป็นตัวของตัวเองมากกว่า นั่นหมายถึงว่าก็ต้อง ทำไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม ถ้าจะพูดถึงในเสน่ห์ของ กีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยที่สัมผัสเขามาประมาณ สิบหก ปีเนี่ยทำไมยังไม่ไปทำมาหากินอย่างอื่นครับ ก็พูดได้เลยว่าความสนุกและความเร้าใจของเขาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก ความสนุกและความเร้าใจของเขาเนี่ยประกอบด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างนะครับผม อย่างผู้ชายเนี่ยจะชอบยิมนาสติกมาก เรารู้สึกว่าถ้าเราตีลังกาได้เนี่ยโอ้โหเราจะรู้สึกเท่ แล้วก็ในเรื่องของยกผู้หญิงเนี่ยโอ้โหความเป็นเจนเทิลแมนความเป็นผู้ชาย ถ้าเกิดเราแบกของอะไรอย่างด้วยมือเดียวเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเท่ มันมันรู้สึกเหนือกว่าชาวบ้านเขานั่นเอง ส่วนผู้หญิงเนี่ยชอบเอ่อเฉิดฉายไฉไลถ้าฉันได้อยู่บนฟากฟ้าลอยเป็นวิหก หรือเป็นอะไรที่ที่คนอื่นทำไม่ได้หรือมีการต่อตัวเขาอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยโดนถ่ายรูปจับภาพเยอะแล้วก็ประกอบกับการเต้นนะทุกๆองค์ประกอบเนี่ยเมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยมันเลยทำให้กีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาที่ค่อนข้างจะน่าดูเพราะฉะนั้นกีฬาชนิดนี้จึงมีมนต์เสน่ห์กีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยให้อะไรกับเราบ้างโอเคคุณมีความแข็งแรงของร่างกายคุณมีทักษะการเล่นกีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยที่เหนือกว่ากีฬาอื่นเนี่ยที่แตกต่างจากเขาก็คือสปิริตแต่กีฬาเชียร์ลีดดิ้งเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องมีสิบหกคนสิบหกชีวิตที่ทำงานร่วมกันรู้จักไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเช่นเวลาคุณโยนลอยตัวกลางอากาศโอเคถ้าหมั่นไส้ขึ้นมาไม่อยากจะรับมีตายกับตายอย่างเดียวอย่างเงี้ย แต่ทุกอย่างมันถูกทำซ้อมแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนร่างกายเนี่ยมันจำได้ว่าอ๋อท่านี้ต้องทำยังไงถึงสมองคุณจะไม่คิดแต่ร่างกายมันคิดให้คุณแล้วเพราะฉะนั้นกีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาที่แห่งแห่งความไว้เนื้อเชื่อใจถ้าประเทศไทย ทุกคนเล่นกีฬาชนิดนี้หมดมันไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันผมก็คงไม่ต้องพูดหรอกครับว่า <laughs> มันควรจะสงบสุขมากกว่านี้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ากีฬาชนิดนี้มันจึงเป็นต้นตอของ การเรียนรู้ความสามัคคีให้กับเยาวชนไทยเรามีนักกีฬาที่ตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมอุดมศึกษาจนถึงประชาชนทั่วไปทุกคนได้เรียนรู้กับความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันแต่คนเป็นโค้ชก็ต้องสอนจรรยาบรรณว่า ควรที่จะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไม่ใช่ว่าสักแต่พูดรู้แพ้รู้รู้ชนะรู้อภัยแต่ลับหลังก็ยังแทงหลังกันอยู่อย่างนี้ก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ใส่ใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเป็นกีฬาหนึ่งที่ช่วยให้เยาวชนไทยของเราเนี่ย แข็งแรงมากขึ้นแล้วก็สร้างชาติได้ครับผม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าหลังจากที่รุ่นพี่คนหนึ่งที่สอนเรามาตั้งแต่ครั้งเก่าก่อนเนี่ยปรากฏว่าเขาต้องเรียนจบพอดีเขาก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ชมรมจะมีใครอยู่อยู่เปล่าเผอิญตอนนั้นก็คุยกับเพื่อนกันเอาไงดีเพื่อนก็บอกว่าไม่อยากให้มันมันหาย ปีสองพันสองเราก็เลยทำทีม ทีมแรกในในในฝีมือของเรา พอทำเสร็จปั๊บสนามแรกตกรอบเลย แต่การตกรอบนั้นมันทำให้ให้เรา เห็นอะไรบางอย่างในหลายๆอย่าง ผมกลับมาดูวิดีโอแชมป์เป็นร้อยๆกว่าครั้งดูซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกดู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 เมืองนอกดูดูแล้วดูอีกดูจนเป็นพันๆรอบ อยู่ๆสมองมันก็ เหมือนตกผลึกวิธีการทำแชมป์มันแทบจะเขียนออกมาเลยวิธีการทำเชียร์ลีดดิ้งให้ประสบความสำเร็จเป็นยังไง ไปทำอย่างนี้อย่างนี้พอมาอีกปีเราก็ได้แชมป์มันแปลกตรงที่แบบว่าพอคนเป็นแชมป์แล้วเนี่ยมันรู้วิธีการว่าจะทำยังไงให้มันชนะที่ทำทุกๆวันเนี่ยก็คือจะทำยังไงให้เขาได้แชมป์ให้ประสบความสำเร็จ อ่ะเดี๋ยวจะไปแข่งชิงแชมป์เอเชียรู้แล้วว่าข้อมูลมาแล้ว information สำคัญ search ดูโลกมันเป็นยังไงบ้างทีมที่จะไปแข่งมีอะไรบ้างตึ๊ดตึ๊ด create ท่าต้องให้ over มากกว่าเขาหน่อยนึง แล้วก็ฝึกมันตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝึกทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแค่นั้นเอง ถ้าโชคดีมันทันกับเวลา ไม่ต้องมีปัญหาเสือนอนกินคุณได้แชมป์แน่แต่ถ้าโชคร้ายไปแจ็คพอตเกิดมีการผิดพลาดก็เป็นเรื่องปกติของการแข่งกีฬาชนิดนี้ก็ต้องรู้รู้แพ้รู้ชนะรู้ภัยเพราะฉะนั้นโค้ชก็ต้องมีหน้าที่ในการฝึกฝนแล้วก็สอนในสิ่งที่ดีนั่นเองครับผม ถ้าถามว่าทำไมถึงหลงไหลกับกีฬาชนิดนี้ก็ก็ต้องบอกเลยว่าปกติเนี่ยเรียนจบภาพยนตร์และวิดีทัศน์จบปริญญาโท นิเทศศาสตร์องค์รวม ของมหาวิทยาลัยรังสิต แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เนื่องจาก ตัวเองเนี่ยเป็นคนทำอะไรแล้วเป็นคนทำสุดโต่ง ถ้าฉันยังไม่ได้แชมป์โลกฉันก็ไม่หยุดถ้าฉันยังไม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้เนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันใช่ มันโอเคเราไม่มีทางหยุดที่จะฝันแล้วก้าวมันมันไปสู่ตรงนั้นมันไม่จำเป็นว่า เราจะจบอะไรมาหรือจะเรียนอะไรมาน้องๆสามารถฝันแล้วก็เดินต่อไปให้ประสบความสำเร็จได้มันก็อยู่ที่ตัวเราแล้วเราประสบความสำเร็จหรือโอเคถ้าเราเดินกลับไปทำหนังณเวลานี้มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าอยู่วงการนี้ฉันคือเจ้าพ่อเป็น Godfather ของวงการลีดเมืองไทยเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือฉันทำถึงที่สุดแล้ว ก็ถ้าจะถามว่าวันนี้ประสบความสำเร็จเนี่ย องค์ประกอบใหญ่ๆเนี่ยคงต้องพูดตรงๆเลยว่ามาจากมหาวิทยาลัยรังสิตแทบจะถือได้ว่ายอม ลงทุนให้กับวงการเชียร์ลีดดิ้งไทยเลย ทำไมถึงกล้าขนาดนั้นต้องสโลแกนแหละครับก็คือพยายามทำตอบแทนสิ่งดีๆให้กับสังคม ไอ้สังคมที่เขากำลังมองอยู่เนี่ยสังคมธรรมาธิปไตยเนี่ยคือมันมันมองมากกว่าการที่คุณจบก็คุณเก่งไงแต่คุณเป็นคนดีหรือเปล่า มหาวิทยาลัยรังสิตพยายามผลักดันกีฬาชนิดนี้ปลูกฝังให้กับเยาวชนเห็นอะไรบางอย่าง เช่น การรักกันในหมู่ของทีม การแสดงสปิริตการทำงานร่วมกันในหลายๆอย่างของกีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาเดียวที่ผู้หญิงผู้ชายตุ๊ดเกย์เล่นได้หมดไม่แบ่งเพศแบ่งวัย อันเดียวที่คุณต้องทำคือทำยังไงให้ทีมเวิร์คของคุณมากที่สุดวันนี้คุณชนะหรือไม่ชนะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับ แชมป์หรือไม่แชมป์นะครับ แต่ถ้าเกิด routine นั้นๆของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จคือคุณต่อตัวไม่ตกทำได้เหมือนที่ซ้อม แล้วก็ entertain คนดูได้คุณประสบความสำเร็จแล้วคุณแชมป์แล้ว หากจะถามว่าปัจจัยสำคัญที่จะทำให้กีฬาชนิดนี้เนี่ยเป็นที่นิยมหรือเป็นที่สนใจเนี่ย ก็คือตัวรูปลักษณะของเขา ปัจจุบันมี หกสิบ กว่าประเทศเล่นกีฬาชนิดนี้ มันเป็นกีฬาที่อยู่ตรงไหนทุกคนก็ต้องวิ่งมาดู มันเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์ มันมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง อย่างเรื่องเอ่อผู้หญิงแต่งกายเงี้ย หลายคนก็บอกโอ๊ยทำไมต้องนุ่งสั้น ผมบอกตรงเลยพี่ ใส่กางเกงยีนไปโยนดิ ดูดิมันจะแหกขาได้ไหม ไม่ตกมาตายรับไม่ได้ลื่นขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง ทำไมต้อง นุ่งเอ่อเปิดสะโพกอ่า คุณเอามือไปจับผ้า แล้วลองมันลื่นขึ้นมาแล้วตกมาหัวแตกกับเนื้อจับเนื้อเนี่ย ความเหนียวของมือความอะไรเงี้ย ด้วยสิ่งต่างๆที่มันเป็นเชียร์ลีดดิ้งเองเนี่ย องค์ประกอบของเขาเองเนี่ยจึงทำให้กีฬาชนิดนี้ค่อนข้างจะไปไว วัยรุ่นมันโดนใจ มันรู้สึกแบบว่า extreme บ้าง รู้สึกว่าคนเฒ่าคนแก่ที่ดูก็รู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันเหนือมนุษย์ มันมันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องทำงานร่วมกัน ในหลายๆอย่าง มันจึงพัฒนาได้ไวและไปได้ไว แล้วก็ ดังทั่วโลกในขณะนี้นั่นเอง น้องๆคนใดเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่เนี่ย เอ๊ะ มีความคิดอยากจะเป็นเชียร์ลีดดิ้งเนี่ย อยากรู้ว่าเขาต้องมีความพร้อมอะไรบ้าง ถ้าจะเป็นเด็กทุนของนักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งมหาวิทยาลัยรังสิตหรือการคัดตัวเข้าเนี่ย ก็คือสิ่งแรกที่เราจะดูก็คือว่า หนึ่ง คุณมีความกล้าแสดงออกหรือเปล่า อันที่สองมีทักษะในด้านยิมนาสติกหรือเปล่า ทักษะยิมนาสติกก็คือความยืดหยุ่นต่างๆนะครับ อันที่สามนะครับหรือความแข็งแรงของร่างกายนะครับผม ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นเป็นในส่วนของน้ำหนักด้วยนะครับ ถ้าน้ำหนักเบาก็ได้เปรียบหน่อยนึง ส่วนผู้ชายก็คือในเรื่องของความแข็งแรงของร่างกาย ตัวใหญ่ก็ได้เปรียบ แล้วก็เมื่อสามเรื่องมาประจบแล้วเนี่ยจะแยกเป็น skill skill อันแรกก็คือการตีลังกา อันที่สองเนี่ยคือการโยนตัว อันที่สามคือ dance การขยับร่างกาย ถูกที่ถูกเวลาถูกจังหวะ อันที่สี่ก็คือการจัมป์ครับ การกระโดดท่าต่างๆ อันที่ห้าก็คือพีระมิดก็คือการต่อตัวกลุ่มใหญ่ อันที่หก stunt นะครับผม คือการต่อตัวกลุ่มเล็กๆ อันสุดท้ายก็คือการเคลื่อนไหวมือต่างๆ เมื่อเรานำองค์ประกอบทั้งหมดต่างๆมารวมกันแล้วเนี่ยก็เป็นกีฬาเชียร์ลีดดิ้ง เมื่อเขาฝึกจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยความชำนาญทั้งหมดเนี่ยก็จะเกิดขึ้น ความเคยชินที่เขาทำอยู่ มันไม่ได้ทำรอบสองรอบหรือร้อยสองร้อยแต่มันทำเป็นพันๆครั้งกว่าจะทำได้ แต่ระยะเวลาในการฝึกเนี่ยก็อยู่ที่แต่ละคนว่าจะมีความไวขนาดไหน ท่ามันก็จะยากขึ้นเรื่อยยากขึ้นเรื่อยยากขึ้นเรื่อยโดยที่ไม่เกิดอันตรายเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่น้องเขาฝึกมันก็ต้องเรียนรู้ในทักษะ แล้วก็ในเรื่องของความเป็นชมรมการใช้ชีวิตร่วมกันต่างๆ ถึงประสบความสำเร็จได้นั่นเองครับผม เอ๊จะประสบความสำเร็จกับกีฬาชนิดนี้ยังไงเนี่ยสำหรับตัวนักกีฬาเองหรือใครที่อยากจะก้าวเข้ามาเนี่ย ก็สิ่งแรกต้องบอกเลยว่าคุณต้องมีความมุ่งมั่นและรัก ที่จะเชียร์ความประสบความสำเร็จของคำว่าเชียร์ลีดเดอร์มันไม่ได้เกี่ยวกับ การเป็นแชมป์โลกนะครับแต่มันคือความสุขที่ได้เชียร์มันประสบความสำเร็จตั้งแต่ความคิดของคุณที่เป็นอย่างนั้นแล้ว ก็อยากจะฝากไปถึงน้องๆที่ชมรายการอยู่ทางบ้านนะครับก็อยากให้น้องๆเอ่อทำอะไรก็แล้วแต่นี่ก็คือขอให้มีความคิด แล้วก็คิดให้เยอะนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยน้องๆก็จะโดนเชิญมาเป็นแบบพี่เนี่ย <laughs> มาอยู่หน้ากล้อง <laughs> แล้วก็ได้เล่าประสบการณ์ดีๆที่ ที่ตัวเองได้ไปค้นพบหรือเจอมามาบอกอีกหลายๆคนในในสิ่งที่ทำ แต่ที่สำคัญที่สุดคือทำวันนี้ของเราเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็วันข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นอดีตที่ค่อนข้างจะดีแล้วเมื่อมันย้อนกลับไปเนี่ยเราจะไม่ต้องเสียใจในสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็ ถึงอดีตจะผิดพลาดหรือจะไม่ดีอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราเชื่อว่า ทุกคนมีศักยภาพวันนี้เราทำสิ่งของเราเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราอาจจะได้มานั่งตรงนี้แล้วก็บอกสิ่งดีๆให้กับทุกคนครับผม
Genesis, let's break it down. Genesis, let's break it down.